ก็ พื้นฐานสำคัญก็คือเรื่องการ pass and move
The most important thing about football basic is like pass and move.
แล้วก็สำคัญก็ที่สุดก็คือตำแหน่ง
And also position
เวลาไม่มีบอล
without the ball, position without the ball.
ครูครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเป็นมืออาชีพ
We believe that everyone is professional footballer.
มีความสามารถอยู่แล้วเวลาได้บอลแล้วอยู่กับบอล
With the ball, he has no doubt about your ability.
แต่สำคัญที่สุดก็คือ
But the most important thing,
ผู้เล่น มันจะเก่งกว่ากันมากหรือน้อยขนาดไหนก็คือตำแหน่งตอนไม่มีบอลเนี่ย
the position without the ball is very important.
ใครอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้เพื่อน เล่นได้ง่าย แล้ว ก็มีประสิทธิภาพ
So make your teammate play easy, play simple.
มากกว่ากัน เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้วันนี้ที่เราซ้อมก็เห็นว่า pass move pass move จังหวะเป็นยังไง
Today in training we train a lot on pass and move,
บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย
about timing.
แปบอลจนตีนบวมหรือเปล่า
Many, many people think maybe just passing the ball for sake of it.
แต่ว่าก็ให้รับรู้ว่า เฮ้ย ไอ้ที่แปลแปลกันเนี่ย วันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์ทั้งในเรื่องน้ำหนัก ทั้งในเรื่องทิศทาง
Passing the ball is about weight on the ball when you pass. Put the weight and direction.
แล้วก็บางคนก็ยังเล่น one touch ไม่ได้ดีพอ
And some player not good enough in one-touch football.
First touch ก็ยังมีปัญหา
And when you make first touch, sometimes have problem.
เพราะฉะนั้นจาก นี้ไปเนี่ย ต้องไม่เบื่อกับการที่จะซ้อมเรื่อง passing แล้วก็ pass and move
Don't get boring about passing exercise, pass and move.
เพราะนั่นคือวิธีเดียวที่เราจะเปลี่ยน
This is the only way that we can change
วิธีการเล่นแล้วคอนเซปต์ของ ทีมให้ได้
how to play
นะ เพราะ ฉะนั้น
and the team style.
สิ่งที่เป็นหัวใจ passing pressing
Passing and
แล้วก็ตำแหน่งเวลาไม่มีบอล
pressing and position without the ball is important.
นะก็ขอให้มีสมาธิแล้วก็มีความมุ่งมั่น
Concentrate and focus.
พรุ่งนี้เจอกันห้าโมงเย็น
Tomorrow five o'clock training here.
ที่นี่ โอเค วาวโด
Hope they are done.
โอเค
ผ่านเปล่าผ่านไหม
อ่า
Everybody I say.
ได้ทำแข่งทุกคนนะครับ พี่เอ็ม